มุ่งหน้ามุ่งตาต่อการประพฤติปฏิบัติอรรถธรรมด้วยดี นี่เป็นหลักใหญ่ที่หลวงตามีความมุ่งมั่น และมีความห่วงใยพี่น้องชาวพุทธอยู่มากก็คือด้านจิตตภาวนา <coughs> อยากเราอยากเห็นพี่น้องชาวชาวไทยเรา ได้ประจักษ์ใจจากพระพุทธเจ้าและธรรมของท่านในการบำเพ็ญของตนประจักษ์กับใจของเราโดยแท้ พระพุทธเจ้าเป็นองค์เช่นไร ธรรมเป็นธรรมประเภทใด <coughs> เมื่อเราบำเพ็ญจิตใจด้วยจิตตภาวนาเป็นเครื่องประกอบกันกับการให้ทานรักษาศีลแล้ว ใจของเราจะประจักษ์ในเวลามีชีวิตอยู่นี่แหละการถามหานรกสวรรค์นิพพาน <coughs> ที่สงสัยกันทั่วโลกดินแดนแห่งชาวพุทธเหล่านั้น จะหายสงสัยในจิตใจของท่านผู้บำเพ็ญภาวนาโดยไม่ต้องสงสัย เช่นพระพุทธเจ้าแต่ก่อนท่านก็ไม่เคยพบเห็นนรกเปรตผีประเภทต่างๆ จนกระทั่งสวรรค์พรหมโลกนิพพานแต่แล้วเมื่อทรงบำเพ็ญพระองค์จนได้ตรัสรู้แล้วธรรมเหล่านี้ก็อยู่ในข่ายแห่งความรู้ความเห็นของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ แล้วนำมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายตลอดมานี้เป็นธรรมความจริงโดยแท้และธรรมความจริงที่พระองค์ทรงสั่งสอนสัตว์โลกเรื่อยมา <coughs> เป็นลำดับนี้นั้นอยากให้พี่น้องทั้งหลายเดินตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าในจุดที่ว่าจิตตภาวนา ท่านทั้งหลายคำว่านรกก็ดีสวรรค์หรือเปรตผีประเภทต่างๆจนถึงนิพพานก็ดี <coughs> เป็นธรรมความจริงที่ท้าทายต่อการสัมผัสสอดรู้ของผู้บำเพ็ญตลอดมา ไม่ได้ไปปิดบังลี้ลับเข้าอยู่ในตู้นั้นหีบนี้ทวีปนั้นทวีปนี้การนั้นเวลานี้ที่ไหนๆ <coughs> อยู่กับความจริงตลอดกับตลอดกันมาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาก็มารู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว และแนะนำบรรดาสัตว์ทั้งหลายให้ละให้ถอนในสิ่งไม่ดี เพราะต้องเป็นภัยแก่เราแน่นอนเมื่อฝืนทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทำลงไป และบำเพ็ญตนให้เป็นไปตามแนวทางในการละการบำเพ็ญ แล้วความ <coughs> ประจักษ์ในตัวของเรา ทั้งบุญที่เกิดความชุ่มเย็นภายในจิตใจโดยเฉพาะและสภาวธรรมทั้งหลายที่กล่าวมาเหล่านี้ คือนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานนี้จะประจักษ์ในใจของเรานี่ด้วยกันตามภูมินิสัยวาสนาจะไม่เป็นอย่างอื่น ขอให้เราทดสอบตนเองเพื่อเป็นที่พึ่งของใจมีความอบอุ่นประจำวันประจำวัน และแน่ใจในอนาคตภพชาติข้างหน้าของเราว่า สมบูรณ์แบบไปจากจิตดวงที่มีบุญมีกุศลเต็มหัวใจนี่แล้วเราก็จะ เป็นที่แน่ใจอีกจากการรู้การเห็นบาปบุญนรกสวรรค์เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าที่ทรงรู้ทรงเห็นแล้วมาสั่งสอนพวกเราทั้งหลาย ให้รู้ให้เห็นตามพระองค์ นี่เป็นหลักใหญ่ที่ห่วงพี่น้องชาวไทยเราเวลานี้ รู้สึกว่าเหินห่างจนกระทั่ง อาจพูดได้ว่า ถือพุทธศาสนานั้นถือกันอย่างไรนี่สิมันน่าเป็นปัญหาอันใหญ่หลวง แต่เวลาจะหลับจะนอนอย่างมากกราบพระก็โลกก็โลก สองสามกราบเท่านั้นหัวใจจะขาดดิ้นไปแล้วเพราะความขี้เกียจขี้คร้านอ่อนแอลากเข็นออกหนีจากอัดจากธรรมเข้าสู่เสื่อสู่หมอนเสียโดยสิ้นเชิงมักเป็นตั้งแต่อย่างนั้นแล้วมันก็เข้ากันไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญ พระองค์จนขนาดสลบสลายไปถึงสามครั้งแล้วได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมามาสั่งสอนสัตว์โลกสัตว์โลกผู้รับก็มีแต่เสื่อแต่หมอน แต่ความขี้เกียจขี้คร้านความไม่เอาไหนความสงสัยมรรคผลนิพพานจนกระทั่งว่าปฏิเสธว่าบาปบุญมรรคผลนิพพานไม่มี พระองค์ถ้าเป็นพูดภาษาของเราก็เรียกว่าผิดหวัง หากเป็นคนไข้แม้จะก้าวเข้าสู่โรงพยาบาล ก็ไม่ได้ไปหาหมอหายา โดยความเจาะจงกลายเป็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปเสีย ยากับหมอก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคนที่มีอาการหนักคอยแต่ลมหายใจจะตายอยู่เท่านั้น อันนี้ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาองค์เอก กับ ยาคือธรรม คือพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นหมอซึ่งเป็นศาสดาองค์เอกที่เรียกว่าหมอชั้นเอก กับธรรมที่เลิศเลอนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรกับสัตว์โลกที่มีแต่ ไอ ซี ยู เต็มหัวใจ พูดละบาปก็ไม่เชื่อบุญก็ไม่เชื่อ สิ่งที่เชื่อที่จมตลอดเวลานั่นก็คือ ไอ ซี ยู คำว่า ไอ ซี ยู นั้นจิตใจดิ่งต่อบาปต่อกรรมต่อกุศลทั้งหลายสร้างแต่บาปแต่กรรมตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับสร้างตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันตาย สร้างแต่บาปแต่กรรม แล้วก็คอยแต่ที่จะ เข้าหรือลงนรกโดยถ่ายเดียวเท่านั้นเหมือนคนไข้ที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู คอยแต่ลมหายใจจะตายไม่มีหวังจะหายจากโรคจากภัยได้เลย <coughs> นี่เราขอให้คิดพี่น้องทั้งหลายทุกๆท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคน เราก็รับทราบหรือยอมรับตัวเองแล้วว่าเป็นมนุษย์แต่คติที่เป็นมาของเราเราไม่ทราบเพราะความมืดบอดปิดบังไว้ว่าเกิดมาจากภพใดชาติใด ปัจจุบันนี้ที่รู้อยู่ว่าเป็นมนุษย์ก็ยังไม่ทราบว่าเราจะดำเนิน กิจการงานอันใดที่จะเป็นประโยชน์แก่เราหรือเป็นโทษแก่เราเราไม่ทราบได้แต่สิ่งที่ดึงดูดให้เราทำอยู่นั้นมักจะมีตั้งแต่ความชั่วช้าละโมก ให้ทำอยู่ตลอดเวลาไม่มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าไม่มีความเข็ดหลาบอิ่มพอกันเลยนี่มันก็เรียกว่ามุ่งหน้ามุ่งตาเข้าแต่ห้อง ไอ ซี ยู อย่างเดียวไม่สมควรแก่เราอย่างยิ่งขอให้ฟิตตัว เอาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาโอเอกมาเป็นคติตัวอย่าง เราไม่ได้สลบเหมือนพระพุทธเจ้าก็ขอให้อุตส่าห์พยายามฝึกหัดตนบ้างเถิดคนเราหวังดี หวังความสุขความเจริญความดีนั้นจะเกิดขึ้นมาจากการฝ่าฝืนกันกับความชั่ว คือความขี้เกียจขี้คร้านความไม่เชื่อบุญเชื่อกรรม ให้บำเพ็ญคุณงามคุณงามความดีต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เข้าไปทุกเวล่ำเวลาจึงเรียกว่าการต่อสู้กันกับข้าศึกศัตรูคือความชั่วช้าละโมกทั้งหลายเราก็จะพอมีทางหายใจได้การบำเพ็ญกุศลนี้ในเบื้องต้นไม่ว่าใคร การให้ทานที่ยังไม่ทราบสาเหตุก็ มีความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นธรรมดาแต่เมื่อทราบเหตุทราบผลในการให้ทานแล้ว เราก็ค่อยมีแก่ใจแก่ใจขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งเป็นทางเดินของทาน ภายในจิตใจของเราได้แล้วการให้ทานกับเราก็เป็นคู่มิตรสนิทสนมผากเป็นผากตายกันได้ด้วยการให้ทาน วันหนึ่งไม่ได้ให้ทานอยู่ไม่ได้สำหรับผู้บำเพ็ญทานมาเป็นประจำแล้วต้องได้ทานวันหนึ่งได้ใส่บาตรพระองค์หนึ่งก็ยังดีได้ให้ทานมากน้อยก็เป็นที่ระลึกจิตใจนี่เรียกว่านิสัยจิตใจที่มีทานฝังใจ ย่อมมีความพอใจในการให้ทานการรักษาศีลคนในครั้งพุทธกาลหรือก่อนพุทธกาลก็เป็นคนเหมือนกันกับเรา ทำไมท่านเหล่านั้นรักษาศีลได้ล่ะ และมนุษย์เราในชาวพุทธเรานี้เป็นมนุษย์ประเภทใด จึงเห็นว่าศีลนี่ไม่ใช่วิสัยของเรา เป็นวิสัยของเราตั้งแต่ทำลายตนด้วยความชั่วช้าลามกอย่างเดียวอย่างนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งควรนำมาเทียบเคียงกับเราผู้รักตัวผู้สงวนตัวผู้รับผิดชอบตนบ้างแล้วความชั่วทั้งหลายก็จะได้รับการต้านทานจากความดีของเราแล้วจะค่อยจืดค่อยจางไป ความมีทานมีศีลก็จะค่อยปรากฏขึ้นมาจากตัวของเรา เมื่อมีทานมีศีลปรากฏขึ้นจากตัวของเราแล้วก็เรียกว่าความดีเริ่มขึ้นแล้วกับเรา เมื่อความดีเริ่มขึ้นแล้วความอบอุ่นภายในจิตใจก็เริ่มขึ้น <coughs> แล้วยิ่งได้จิตตภาวนาเป็นการอบรมใจให้มีความสงบเยือกเย็น เป็นหลักใหญ่ในการบำเพ็ญกุศลทั้งหลายด้วยแล้วก็เหมือนกับเราสร้างทำนบใหญ่ เหมือนอย่างเขื่อนอุบลรัตน์เรานี่แหละ น้ำมาจากที่ไหนที่ไหนจะไหลรวมลงมาเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งเป็นที่เก็บน้ำนี่แหละ การกุศลจะมาจากการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี เราเคยบำเพ็ญมานานเท่าไหร่ก็จะได้รวมลงสู่จิตตภาวนาซึ่งเป็นธรรมนบใหญ่นี้แล้วเราสามารถที่จะรู้ได้หมด ในเรื่องการทำบุญให้ทานของเรามากน้อยมาแต่นานเท่าไหร่เพราะมารวมอยู่ที่จิตตภาวนา จิตตภาวนาเป็นที่รวมแห่งกุศลทั้งหลายมาอยู่ที่จุดนี้พอรวมตัวเต็มที่แล้ว ก็ยกสามารถยกเราให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยลำดับจนกระทั่งถึงพระนิพพานได้ ด้วยจิตตภาวนาเป็นสำคัญ ที่พูดทั้งนี้หลวงตาเป็นห่วงมากก็เนื่องจากว่าจิตใจรู้สึกว่าขวายคว้ามากชาวพุทธเรา ยินดีเหลวไหลไปแต่สิ่งภายนอกอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดี มีแต่เรื่องหลอกลวงให้เราเหลวไหลในที่เกาะที่ยึดไปเสียทั้งนั้น หาสิ่งที่จะเป็นที่แน่ใจตายใจฝากเป็นฝากตายได้ไม่ค่อยเห็นมี มีตั้งแต่ด้านวัตถุเต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนเจริญรุ่งเรืองก็มีแต่อิฐแต่ปูนแต่หินแต่ทราย ก่อสร้างก็จะหรูหราฟู่ฟ้าติดหนี้เขาพลุงพลัง ทางธนาคารจนไม่มีเงินให้กู้ ก็เพราะเขาเข็ดหลาบ ขั้นกู้มาแล้วไปก่อไปสร้างด้วยความทะเยอทะยานชิงดีชิงเด่นอวด ความมั่งคงมีของกันและกันแล้วสร้างเงินไม่มีไปกู้ธนาคารมา แล้วก็จมไปธนาคารจะ ได้รับเงินคืนให้ก็ไม่มีมีแต่จมไปจมไปนี่ธนาคารก็เลยเข็ดหลาบไม่อยากให้กู้ให้ยืมทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วก็เพราะเขาเข็ดหลาบ จากพี่น้องชาวไทยเราดิ้นดีดในการก่อการสร้างซึ่งเป็นการทำลายทรัพย์สินและจิตใจของตนให้เสียไปโดยลำดับลำดานี่ก็ควรที่จะได้คิดอ่านบ้างพี่น้องชาวไทยเราเราเกิดมาท่ามกลางแห่งด้านวัตถุสิ่งก่อสร้างก็ออกมาจากอิฐจากปูนจากหินจากทรายเหล็กหลาต่างๆมันไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนมันก็มาจากสิ่งเหล่านี้แหละ สิ่งเหล่านี้เราก็เหยียบย่ำทำลายนอนหลับทับกันมาตลอดเวลาก็ไม่เห็นวิเศษวิโส อะไรพอจะจะยกตนเราให้พ้นจากทุกข์ตามที่เราอาศัยมันอย่างติดใจ มันก็เป็นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะเรียกว่าวัตถุเครื่องอาศัยเพียงภายนอกเท่านั้นคือเวลามีชีวิตอยู่ ใครก็ได้อาศัยที่อยู่หลับนอนตึกรามบ้านช่องก็อาศัยกันไป พอชีวิตหาไม่แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นโมฆะแม้ที่สุดร่างกายของเราที่รักสงวนอย่างยิ่งเวลาลมหายใจขาดสะบั้นลงไปเท่านั้นก็เป็นโมฆะเช่นเดียวกับวัตถุที่เป็นสมบัติของเรานั่นแหละ ไม่มีอะไรติดหัวใจเราไปเลยทั้งๆที่เราไขว่คว้าอย่างสนิทติดใจไม่ยอมปล่อยยอมวางจนตายบางรายเป็นเปรตเฝ้าตามบ้านตามเรือนสมบัติเงินทองมีจำนวนมากแต่เราไม่เห็นเปรตประเภทนั้น เห็นแต่เปรตประเภทดิ้นรนหาไม่พอได้ไม่พอเปรตมนุษย์เป็นเปรต เปรตดิ้นรนขนขวายหาเท่าไรไม่พอได้เท่าไรไม่พอเงินได้มาหมื่นมาแสนมาล้านไม่พอได้เท่าไรก็ไม่พอคือเปรตประเภทนี้ เท่านั้นแต่เปรตประเภท ที่มันห่วงใยเวลาตายลงไปสมบัติเงินทองเข้าของมีมากมีน้อย นั้นเอาไปด้วยไม่ได้แล้วไม่ไปไม่ได้แล้วเจ้าของตายไปก็กลับมาเป็นเปรตเฝ้าสมบัติเงินทองเข้าของเหล่านี้ไว้ อย่างนี้เปรตประเภทนั้นพระพุทธเจ้าเห็น เปรตประเภทที่เป็นมนุษย์อยู่นี้พระพุทธเจ้าก็เห็นจึงได้มาสั่งสอนเรามนุษย์เป็นเปรตเวลานี้เป็นเปรตเพราะมันดีดมันดิ้นแซงหน้าแซงหลังชิงดีชิงเด่นอยากมั่งอยากมีไม่ทราบมั่งมีมาหาอะไร ครั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งเหล่านี้แทนที่จะเป็นประโยชน์มาหนุนเราอย่างนี้เขาไม่เห็นมีถ้ามีบ้างก็เงินทองที่เราได้มา มากน้อยมาแก้ไขเรื่องหยุกเรื่องยาเรื่องพยาบาลไปเท่านั้นสิ่งเหล่านั้นเขาก็มีของเขาอยู่ก็ไม่เห็น แบ่งหนักแบ่งเบาอะไรให้เราตายแล้วก็จม ไม่จมก็มาเป็นเปรตเป็นผีเฝ้าสมบัติเหล่านั้นอยู่นี่ ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นของเล่นหรือคำว่าเปรต มันมีมากยิ่งกว่ามนุษย์นี่เป็นไหนๆมนุษย์เราในประเทศไทยมีกี่ล้านคนพวกเปรตนี้มีมากยิ่งกว่านั้นหลายเท่าพันทวีนี่พระพุทธเจ้าทรงเห็นพระอรหันต์ท่านผู้มีตาดีท่านเห็น แต่เราตาบอดก็ลบล้างว่าสิ่งว่านั้นไม่มีแล้วก็ ก้าวเดินชนนั้นชนนี้ฝืนธรรมพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปโดนเอาเป็นจนเป็นเปรตได้ไปสงสัย พากันระมัดระวังบ้าง แล้วที่นี่หมายถึงด้านวัตถุนี่เป็นที่พึ่งของร่างกายเท่านั้นนะ ถ้าเราไม่ฉลาดแยกแยะสมบัติที่เราครองอยู่นั้นออกมาทำบุญให้ทานที่เรียกว่าเป็นการกุศลสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสมบัติของใจ นอกจากนั้นก็ปล่อยไปตามสภาพของเขาตามเดิมนี่เราแยกออกมาเป็นส่วนกุศลอย่างนี้ก็แยกได้ถ้าผู้ตนีถี่เหนียวหึงหวงแต่อย่างเดียวไม่ได้สนใจ กับศีลกับธรรมใดแล้วตายแล้วสิ่งนั้นก็เป็นโมฆะเจ้าของก็ไร้ที่พึ่งนอกจากไร้ที่พึ่งแล้วก็มาเป็นเปรตเป็นผีเกาะสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นยิ่งจมไปอีกไม่สมควรเลยจึงขอให้พากันแยกแยะสมกับเราเป็นลูกชาวพุทธด้านวัตถุเป็นความจำเป็นสำหรับที่เราอาศัยในมีชีวิตอยู่ และ แบ่งออกไปทำบุญให้ทานหมุนไปทางเป็นกุศลก็จะเป็นที่พึ่งของใจนี่หนึ่ง แล้วอันสำดับสำคัญก็คือบุญกุศลการให้ทาน ให้แก่ผู้นี้ ผู้นั้นเขายิ้มแย้มแจ่มใสเราให้ด้วยความพอใจ ให้สัตว์ทั้งหลายเขาก็พอใจให้มนุษย์พอใจทั้งนั้นการให้ทาน เฉลี่ยเผื่อแผ่ไปที่ไหนทั้งสัตว์ทั้งบุคคลพอใจ ทั่วกัน แต่นี่แหละการให้ทานผลจากการให้ทานนั้นไปที่ไหนไม่อดอยากมนุษย์เราผู้มีความ <coughs> กว้างขวางด้วยจิตใจมีความเมตตาสงสารเห็นใจเพื่อนสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่มนุษย์ลงไปไปที่ไหนให้ทาน เห็นทางพระก็ให้ทาน ทางบุญทางกุศลเอาทุกด้านทุกทางนี่เรียกว่าบุญเกิดขึ้นจากการให้ทาน บุญอันนี้แลจะเป็นที่พึ่งที่เกาะที่ยึดที่พึ่งเป็นพึ่งตายของเราผู้ให้ทาน นี่แหละให้เราจำเอาไว้แล้วการรักษาศีลก็รักษาเราไม่ให้ไปตกไปในที่อัตคัดกสนในที่ลำบากลำบนเช่นตกนรกเป็นต้นอย่างนี้ศีลก็รักษาตัวของเราเราก็ต้องรักษาศีลนี้เจริญเมตตาภาวนาด้วยแล้วยิ่งเป็นธรรมอันใหญ่หลวงที่จะรวมมหากุศลทั้งหลายเข้าสู่จิตใจของเราจึงขอให้พี่น้องชาวพุทธเรานี้ได้สนใจเรื่องศาสนา เข้าให้เป็นตามเยี่ยงอย่างของพระพุทธเจ้านี่ไม่ค่อยจะเป็นไปตามเยี่ยงอย่างท่านไปเห็นต้นไม้ใหญ่ ก็ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเขาไปกราบไปไหว้ เห็นวิหารร้างก็ไปกราบไปไหว้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นท่านแสดงไว้ในธรรมว่า <coughs> ในธรรมนั้นว่า เจดีย์ร้างหนึ่งและวิหารร้างหนึ่งต้นไม้ใหญ่หนึ่ง คนเข้ากราบไหว้บูชาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิเศษเพราะหาที่พึ่ง นึกว่าเหล่านี้เป็นที่พึ่งที่พึ่ง แล้วก็ เข้าไปกราบไปไหว้เซ่นสรวงต่างๆนานานี่เพราะมนุษย์เราขาดที่พึ่ง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่ภาวนาวันยั่งค่ำ ได้ที่พึ่งวันยั่งค่ำทำไมไม่พากันภาวนาบ้าง ไปหากราบหาไหว้หาเคารพบูชาแต่ต้นไม้ใหญ่ และวิหารร้างเจดีย์ร้างอย่างนั้นมันเกิดประโยชน์อะไร ไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยขอให้พากัน จำให้ดีในข้อนี้ พระพุทธเจ้าเป็นเจดีย์อันเลิศเป็นฐานะอันเลิศพระธรรมพระสงฆ์ ให้ระลึกภายในจิตใจของตนนี่เรียกว่าสร้างที่พึ่งภายในใจ โดยลำดับลำดาไปที่ไหนจะมีความอบอุ่นคนที่มีธรรมภายในใจ จะมีพุทโธธัมโมสังโฆก็ตามภายในใจไปที่ไหนไม่ขาดที่พึ่งเป็นผู้มีที่พึ่งตลอดไป การให้ทานก็เป็นที่พึ่งของใจผลคือเป็นบุญเป็นกุศลการรักษาศีลก็เป็นที่พึ่งของใจการเจริญเมตตาภาวนาก็เป็นที่พึ่งของของใจอันใหญ่หลวงเหล่านี้คือที่พึ่งของใจส่วนภายนอกนั้นเป็นที่พึ่งของกายขอให้ได้แยกแยะกันอย่าเพลิดเพลินตั้งแต่เรื่อง สิ่งภายนอกซึ่งไม่เป็นสาระตลอดไปเหมือนอย่าง บุญกุศลที่เป็นสาระตลอดไปนี้ขอให้พากันคิดให้มากนะหลวงตาเป็นห่วงนี่ล่ะจิตใจของพี่น้องชาวพุทธเรานี่ละเหเล่ร่อน โลเลโลกเลบเรื่องที่พึ่งที่ยึดไม่สมกับว่ามีพุทธศาสนาอยู่ที่ใจเลยจึงขอให้ยึดพุทธศาสนาตามหลักที่แสดงมาแล้วนี้เราจะมีความอบอุ่นภายในจิตใจและจะเพราะอย่างยิ่งการภาวนาเป็นของเล่นเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาเพราะการภาวนาพระสงฆ์สาวกท่านตรัสรู้ขึ้นมาเพราะการภาวนา ได้ทำเลิศเลอมาครองสั่งสอนสัตว์โลกตลอดมานี้ด้วยการภาวนาทั้งนั้น เราขอให้ยึดเหล่านี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้ มีใจ อบ อบรมด้วยศีลด้วยธรรมเฉพาะอย่างยิ่งภาวนา เวลาอื่นไม่มีก็ขอให้ได้เวลาหลับนอนเวลาจะหลับจะนอนเป็นเวลา ว่างพอสมควรอยู่แล้วงานการดิ่งใดสิ่งใดก็หมุนตัวเป็นเกลียวมาตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งหลับบัดนี้จะหลับขอให้หลับด้วยคำภาวนาเอาไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตสุปฏิปันโนย่อๆแล้วให้ท่านทำความสงบต่อจิตใจของตนด้วยบทธรรมเช่น พุทโธพุทโธเป็นคำบริกรรมของใจหรือธัมโมหรือสังโฆทำบทใดก็ได้ตามแต่จริตนิสัยของเราชอบแล้วนำมาบริกรรมมีสติความระลึกรู้ตัวกำกับอยู่กับคำบริกรรมของเราเช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆเป็นต้น มีจิตมีสติบังคับในเวลานั้นอย่ายุ่งเหยิงวุ่นวายกับงานที่ทำผ่านมาแล้วไม่เป็นประโยชน์จะเป็นประโยชน์เฉพาะคำบริกรรมภาวนาในเวลาอบรมใจนี้เท่านั้นให้ตั้งใจลงในคำบริกรรมนี้ให้ดีแล้วใจของท่านทั้งหลายก็เป็นใจเหมือนใจพระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายตลอดมาเวลามีกิเลสใจพระพุทธเจ้ากับใจเราก็เหมือนกันแล้วทีนี้ใจของเราเมื่อได้ทำเข้ามาชำระสาสางหรือ <coughs> อบรมแล้วใจของเราจะค่อยมีความสงบผ่องใสขึ้นมาโดยลำดับลำดาแล้วความสุขความสบายภายในจิตใจก็จะปรากฏขึ้นในขณะที่ภาวนานั่นแหละเรียกว่าการสร้างที่พึ่งของใจโดยแท้เพราะใจนี้ไม่มีคำว่าป่าช้าใจนี้ไม่เคยตายตายตั้งแต่สังขารร่างกาย ใจเขาไปอาศัยในร่างกายนั้นซึ่งเป็นส่วนผสมธาตุสี่ดินน้ำลมไฟปรากฏขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลแล้วก็เมื่อหมดสภาพแล้วร่างกายนั้นก็สลายไป ใจ ก็ออกจากร่างนี้แล้วไปสู่สภาพอื่น <coughs> ภพอื่นชาติอื่นด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของตน ผู้ ที่จะไปเกิดในภพใดชาติใดเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกหรือไปสวรรค์ชั้นพรหมต้องไปด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรม จะไปโดนลำพังตนเองไม่ได้เรียกว่า เรายังมีโทษอยู่ภายในจิตใจถ้าใครสร้างบาปสร้างกรรม อยู่มากๆแล้วตายลงไปแล้วบาปกรรมนั่นแหละจะฉุดลากไปสิ่งที่ไม่เคยรู้ก็ให้รู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ให้เห็น ในเวลาตายลงไปแล้วนั้นนรกเราเคยเห็นที่ไหนแต่กรรมจะลากถูไถลงไปนรกจนเจอนั่นแหละเจอนรกใครจะไม่กลัวนรกคนเชื่อหรือไม่เชื่อกลัวนรกทั้งนั้นเพราะเป็นมหาภัย และถ้าเรายังมีความขยันอยู่ในการสร้างบาปสร้างกรรมแล้วมหาภัยอันนี้กับเราก็เป็นผู้ใกล้ชิดติดพันกันรอตั้งแต่ลมหายใจ ขาดลงไปเท่านั้นพอลมหายใจขาดแล้วนรกมีหรือไม่มีอำนาจแห่งกรรมจะพาไปเองนี่คือสร้างกรรมชั่วเพราะใจไม่ตาย ออกจากนี้ก็กรรมก็หนุนไปไปนรกอเวจีหลุมไหนมันมีธรรมชาติเหล่านี้มีมาตั้งกับตั้งกันเราจะปฏิเสธได้อย่างไรเราตัวเท่าหนูหูหนวกตาบอดซะด้วย ยังจะไปกล้าสามารถแข่งพระพุทธเจ้าผู้ยอมรับว่าบาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีอยู่เหรอให้เราพิจารณาเราแจ้งแค่บัดนี้ถ้าเรายังจะอวดดีกว่าพระพุทธเจ้าแล้วเราจะจมเป็นเบอร์หนึ่งนะให้ทราบแต่บัดนี้เวลานี้ลมหายใจของเรายังมี <coughs> กำแพงของมนุษย์นี่แหละที่กั้นเอาไว้เวลานี้ไม่เราเห็น บาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์อย่างชัดเจนก็คือกำแพงมนุษย์กั้นเอาไว้ว่าบาปก็ ก็มีความรู้สึกอยู่ภายในใจเท่านั้นแต่ไม่มองเห็นบาปประจักษ์ตาของเราประจักษ์ใจของเราพอแดนมนุษย์คือชีวิตของเราขาดสะบั้นลงไปเท่านั้น กำแพงผีจะเข้ามาแทนที่จับร่างกายเออจับจิตใจของเรานี่สวมเข้าไปในกำแพงผีกำแพงนรกเรื่องบาปเรื่องกรรมหนักเบามากน้อยจะสวมเข้าทันทีทันใดขณะที่ร่างกายคือกำแพงมนุษย์นี่ขาดสะบั้นลงไปกำแพงของผีของนรกเส เรียนอะไรของความชั่วชั้นมกจะรวมตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวแล้วจับใสผู้ที่เก่งๆในการสร้างบาปสร้างกรรมลงในนรก ด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครกล้าเหนือกรรมไปได้กรรมนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมากทีเดียวพระพุทธเจ้า ท่านจึงยอมรับกรรมไม่มีใครเหนือกรรมนี้ไปได้เลย กรรมกัมมังสเตวิภัชติยดิดังหีนัปปณิตังกรรมเป็นผู้จำแนกแจกสัตว์ทั้งหลายให้มีความประณีตเลวทรามต่างกัน คำว่ากรรมคือการกระทำผู้ทำกรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละจะเป็นเจ้าของของกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผู้อื่นใดไปเป็นเจ้าของได้เลยเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึงต้องยอต้องพยายามรักษาตัวของเราเมื่อเรามีความรักความสงวนตัวอยู่อย่าชินกับความชั่วช้าละมกมันจะ ทำตัวของเราให้ล่มจมได้ทีเดียวท่านแสดงไว้ว่ากรรมสาโกมหิ กรรมเป็นสมบัติของเราทุกคน กรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมบันทุกรรมบติสรโนยังกัมมังกริสามิกริยานังวาปาปะกังวาตตทายาโทภวิสามิเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นทายาทเราทำกรรมอันใดไว้กรรมนั้นจะเป็นของเราเราทำบาปก็ดีทำบุญก็ดีบาปบุญนั้นจะเป็นของเรานี่แปลออกมาเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นของใครเป็นผู้ทำเราเป็นผู้ทำขอให้รู้เนื้อรู้ตัวเสียตั้งแต่บัดนี้พี่น้องชาวพุทธเรา